สุดท้ายคนอีสานก็เลยอยู่ในภาวะหนี้ท่วมหัว แล้วก็ท่วมสูงกว่าภูมิภาคอื่นๆทั่วประเทศ ขอแสดงความยินดีนะคะถึงแม้ว่ารายได้ของคุณจะต่ำที่สุดแต่ว่าหนี้ของคุณสูงที่สุดในประเทศค่ะแต่ละบ้านมีหนี้เกือบ สองแสน บาท แล้วก็ยังเพิ่มขึ้นสูงที่สุดด้วยในระยะเวลาสิบปีเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะดิฉันได้อ่านโพสต์ของคุณก้องห้วยไร่ โพสต์เขียนความ รันทดใจของการเกิดเป็นลูกอีสาน มีประโยคนึงที่ดิฉันสะกิดใจมากๆคุณก้องพูดว่า ถิ่นกำเนิดมันมามีอิทธิพลในการใช้ชีวิตได้มากขนาดนี้เลยเหรอ ตัวดิฉันเองก็เป็น ลูกอีสานเหมือนกันค่ะเพราะว่าเกิดที่จังหวัดอุดรธานีแต่จะไม่ได้เติบโตที่นี่ก็ต้องบอกว่า ถิ่นกำเนิดไม่ใช่แค่มีอิทธิพลต่อการใช้ชีวิตแต่ยังมีอิทธิพลต่อการ ต่อชะตาชีวิตของคนอีสานอีกด้วยเพราะถ้าคุณเกิด ในอีสาน คุณมีโอกาสหนึ่งในสิบที่จะเป็นทารกที่น้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์เพราะว่าแม่ได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ ถ้าคุณเติบโตมาเป็นเด็กในระดับชั้นป หนึ่ง คุณมีโอกาสที่จะมี ไอ คิว เฉลี่ย ต่ำกว่ามาตรฐานแล้วก็ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของทั้งประเทศ พอคุณเรียนจบชั้นม สาม คุณจะมีโอกาสเพียงแค่เกือบหนึ่งในสี่ที่จะได้เรียนต่อในระดับชั้นมปลายหรือว่าระดับอาชีวะในขณะที่เด็กในกรุงเทพมีโอกาสที่จะได้เรียนมปลายแทบทุกคน ถ้าคุณยังใช้แรงงานอยู่ในภาคอีสานมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่คุณจะเป็นแรงงานนอกระบบไม่ได้อยู่ในประกันสังคมไม่มีสวัสดิการรองรับไม่มีบำนาญในขณะที่แรงงานในกรุงเทพมีเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นแรงงานนอกระบบ อะไรที่มันทำให้ถิ่นกำเนิดกลายมาเป็นปัจจัยที่กำหนดชะตาชีวิตเราได้ขนาดนี้ ทั้งๆที่สิ่งที่ฉันพูดถึงมาเนี่ยแต่ละเรื่องเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องพื้นฐานที่ไม่ว่ารัฐบาลไหนก็ตามควรที่จะวางอิฐก้อนแรกให้ทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน แต่บางคนก็อาจจะบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องว่าเกิดที่ไหนหรอกแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ว่ารายได้เป็นยังไงมากกว่าก็เพราะเขาจนไงล่ะ ก็เลยต้องมีชะตากรรมแบบนี้ แต่ก็เพราะว่าเกิดในอีสานนี่แหละค่ะถึงได้จนถึงได้อยู่ในวังวนของความยากจน รายได้ต่อหัวของภาคอีสาน ต่ำกว่ารายได้ต่อหัวในกรุงเทพและปริมณฑลถึงห้าเท่า และความแตกต่างนี้ก็คงเส้นคงวามาโดยตลอดสิบปีไม่มีความเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้น ที่ภาคอีสานมีรายได้ต่อหัวที่ต่ำก็เป็นเพราะยังพึ่งพาภาคเกษตรอยู่ในขณะที่ทั้งประเทศเดินหน้าสู่อุตสาหกรรมแล้วก็บริการ งานดีๆในอีสานก็เลยไม่ค่อยจะมี ถ้าจะมีงานที่เงินเดือน สามหมื่น บาทขึ้นไป ก็ต้องรับราชการแค่เท่านั้น คนอีสานก็เลยต้องกลายเป็นแรงงานพลัดถิ่นหางานทำไปทุกภูมิภาคในประเทศรวมไปถึงในต่างประเทศด้วย ส่วนคนที่ยังอยู่ก็คือคนที่ยังต้องหากินทำกินอยู่บนพื้นแผ่นดินที่เคลื่อนย้ายไปไหนไม่ได้ นั่นก็คือเกษตรกร หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานอีสานค่ะเป็นเกษตรกร ที่น่าเศร้าก็คือพวกเขามีรายได้ต่ำ แล้วก็มีความไม่แน่นอนสูง ที่มีความไม่แน่นอนสูงก็เพราะว่าพื้นที่ชลประทานในภาคอีสานนั้นมีน้อยมาก ทำให้การเกษตรในภาคอีสานต้องพึ่งพาน้ำฝนเป็นหลัก ต้องพึ่งฟ้าพึ่งฝน ถ้าปีไหนน้ำหลาย ก็จะมีเงิน แต่ถ้าปีไหนน้ำแล้งก็จะมีหนี้ อย่างปีนี้ น้ำหลาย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 ก็จะมีหนี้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 นะแล้วก็ยิ่งจนลงไปอีก แต่คนก็อาจจะบอกว่าที่พื้นที่ชลประทานมันน้อยแค่นี้เนี่ย ก็เป็นเพราะว่าภาคอีสานมันแผ่นแผ่นดินแห้งแล้ง ก็เลยไม่มีโครงการจากชลประทานลงมาทำให้ ซึ่งนั่นก็ไม่จริง กรมชลประทานบอกกับเราว่า ภาคอีสานมีพื้นที่ศักยภาพที่จะทำระบบชลประทานสูงถึง ยี่สิบเจ็ด ล้านไร่ แต่ตั้งแต่มีกรมชลประทานมาจนถึงทุกวันนี้เพิ่งทำไปได้แค่ แปด ล้านไร่ ทั้งๆที่ภาคอีสานมีพื้นที่ศักยภาพมากมาย มีเกษตรกรที่ยังรอน้ำอยู่มากขนาดนี้ แต่ภาคอีสานกลับเป็นภาคที่ได้รับงบประมาณสำหรับชลประทานน้อยที่สุดเมื่อเทียบกับพื้นที่การเกษตร ถ้าเทียบกับภาคกลางแล้วต่ำกว่าภาคอีสาน ภาคอีสานต่ำกว่าถึงสามเท่าด้วยกัน เมื่อต้องพึ่งพา น้ำจากฝน เมื่อต้องปลูกพืชผล ที่กำหนดราคาเองไม่ได้ ยิ่งทำก็ยิ่งขาดทุน สุดท้ายคนอีสานก็เลยอยู่ในภาวะหนี้ท่วมหัว แล้วก็ท่วมสูงกว่าภูมิภาคอื่นๆทั่วประเทศ ขอแสดงความยินดีนะคะ ถึงแม้ว่ารายได้ของคุณจะต่ำที่สุด แต่ว่าหนี้ของคุณสูงที่สุดในประเทศค่ะ แต่ละบ้านมีหนี้เกือบ สองแสน บาท แล้วก็ยังเพิ่มขึ้นสูงที่สุดด้วยในระยะเวลา สิบ ปีเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนี้ครัวเรือนที่ทุกคนเป็นกังวลกัน ถ้าเป็นภูมิภาคอื่นๆ เขาก็เป็นหนี้สำหรับการจับจ่ายใช้สอย ซื้อบ้าน ซื้อรถ แต่ว่าหนี้ของคนอีสานเป็นหนี้ภาคเกษตรเป็นหลัก แถมยังจะไม่มีกำลังที่จะจ่ายไหวด้วย ถ้าคุณเดินสำรวจบ้านไหนมีหนี้ให้นับได้เลย ทุกๆหกหลังจะมีหนึ่งหลังที่ไม่มีกำลังจ่ายหนี้ ถ้ายิ่งเป็นที่สุรินทร์หรือว่าศรีสะเกษก็จะยิ่งหนักอีก หนักกว่านี้อีกก็คือทุกๆสามหลังจะมีหนึ่งหลังที่ไม่มีปัญญาจะจ่ายหนี้ได้แล้ว ที่คนอีสานเป็นหนี้เราเห็นแล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องของส่วนบุคคล ไม่ใช่เรื่องของคนไร้วินัย ไม่ใช่เรื่องของคนที่ไม่รู้จักพอเพียง แต่เป็นปัญหาในเชิงโครงสร้าง ที่คนอีสานมีหนี้ไม่ใช่ว่าไม่มีศักยภาพ เขาเขามีมีศักยภาพปรับตัวเก่ง แต่ก็ถูกรังแกโดยนโยบายรัฐอยู่ร่ำไป ที่ชอบมาสั่งให้ปลูกนั่นปลูกนี่ มีอยู่ครั้งหนึ่ง แนะนำให้ปลูกอ้อย ให้เปลี่ยนจากปลูกข้าวมาเป็นปลูกอ้อย โดยให้ไร่ละ สองสามพัน บาท เพียงเพราะว่าจะต้องเอาใจนายทุน เพราะว่าตอนนั้นเพิ่งแจกใบอนุญาต รวดเดียว สามสิบเก้า ใบ เปิดโรงงานใหม่ แล้วก็ขยายโรงงานน้ำตาล แต่ออกมาได้แป๊บเดียว ก็บดขยี้นโยบายนี้ด้วยมือของตัวเองโดยการออกมาตรา สี่สิบสี่ ยกกองทุนอ้อยและน้ำตาล ราคาอ้อยที่เคยสูงถึงตันละพัน ก็ตกลงมาเหลือแค่ เจ็ดแปดร้อย บาท เท่ากับว่าหลอกชาวนา ให้มาทำอ้อย เพียงเพื่อว่าจะเอาใจนายทุนโรงงานน้ำตาล นโยบายที่น่าจะสร้างความคับแค้นใจให้กับคนอีสานมากที่สุดก็คือนโยบายทวงคืนผืนป่า ปัญหาป่าทับคนคนทับป่ายังแก้ปัญหาคาราคาซังไม่จบ ก็ออกนโยบายที่จะทวงคืนผืนป่า แปด ปีที่ผ่านมา ชาวบ้านถูกยัดเยียดคดีไปกว่า ห้าหมื่น คดี ประชาชนเกือบ หนึ่งหมื่นสองพัน รายต้องถูกจับกุมคุมขัง ยึดที่ดินไป แปดแสนห้าหมื่น ไร่ แต่ทวงคืนไปแล้ว พื้นที่ป่าก็ไม่ได้เพิ่มขึ้น แต่กลับสร้างบาดแผลและคราบน้ำตา ไว้ในใจของชาวอีสาน แล้วก็ทุกภูมิภาคอื่นทั่วโลกที่เผชิญที่ทุกทั่วประเทศที่เผชิญชะตากรรมเดียวกัน เรื่องสุดท้ายคือความท้าทายที่จะเกิดขึ้นของสังคมผู้สูงอายุ และแน่นอนว่าเกษตรกรในภาคอีสานเป็นภาคที่มีเกษตรกรอายุเฉลี่ยสูงที่สุด อยู่ในวัยใกล้เกษียณทั้งนั้นอยู่ราว ห้าสิบเก้า ปี โดยเฉพาะในร้อยเอ็ดสารคามแล้วก็ขอนแก่น เกษตรกรที่อยู่ในวัยเกษียณแล้ว แทนที่จะได้ใช้ช่วงเวลาบั้นปลายชีวิตในการพักผ่อน ก็กลับยังต้องทำนาต่อ เพียงเพราะว่าหนี้มันยังค้ำคออยู่ ชาวนาอายุ แปดสิบ ปี ก็ยังคงต้องทำนาอยู่ เพียงเพราะว่ามีหนี้อยู่อีกเป็นแสน บางส่วนก็อยากจะเลิกแต่ก็เลิกไม่ได้เพราะมันไม่ได้มีสวัสดิการอะไรรองรับถ้าเลิกก็กลัวว่าจะอดตาย เพราะว่าสิ่งที่รัฐหยิบยื่นให้ก็มีแค่เศษเบี้ยแค่เดือนละหกร้อยบาท เพียงเพราะว่าแค่เกิด ในภาคอีสาน จึงต้องถูกคำสาปของการห้ามพัฒนา ที่กำหนดให้เราไม่มีโอกาส ไม่มีรายได้ ตกอยู่ในบ่วงของหนี้สิน ต้องทำงานไปจนแก่เฒ่า แล้วเรา จะสามารถหลุดพ้นจากวงจร ชีวิตที่ถิ่นกำเนิด มาเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตของเราแบบนี้ด้วยนโยบายแบบไหนกันคะ
ครับ เราหลุดพ้นจากคำสาปของการพัฒนาได้แน่นอนครับ ด้วยแนวทางอีสานสองเท่าครับ อีสานสองเท่าคือเส้นทางการพัฒนาที่เราจะขีดเอง เส้นทางที่เราจะยกระดับรายได้เฉลี่ยต่อหัวของภาคอีสานให้เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าภายในเวลาสิบปี หรือภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ก่อนอื่นทำไมเราถึงต้องมีแนวทางอีสานสองเท่าครับ เพราะตลอดระยะเวลาสิบปีที่ผ่านมาอัตราการขยายตัวของภาคอีสานเราจะเห็นได้เลยว่ามีการชะลอตัวอัตราการขยายตัวช้ามาก เมื่อเป็นอย่างนี้ศักยภาพของอีสานจึงถูกทิ้งไว้เบื้องหลังครับ ภาคอีสานมีสัดส่วนของการพัฒนาสัดส่วนของรายได้เฉลี่ยต่อหัวเป็นเพียงหนึ่งในสามของรายได้เฉลี่ยต่อหัวของผู้คนทั้งประเทศ มาเป็นเวลานานแล้วแล้วตลอดสิบปีก็เป็นอยู่เหมือนเดิมนะครับเราอาจจะเรียกได้เลยว่านี่คือทศวรรษแห่งการเสียโอกาส และถ้ายังเป็นอย่างนี้ต่อไปสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือหลังจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีสานจะเป็นภาคเดียวในประเทศไทยที่ยังมีรายได้ไม่ถึงเกณฑ์เศรษฐกิจรายได้ปานกลางค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเผชิญอยู่ถ้าเราปล่อยให้เป็นต่อไปเราก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ ซึ่งเราคิดว่านี่ไม่ใช่เส้นทางที่จะทำให้ ภาคอีสานพัฒนาได้อย่างเต็มศักยภาพเพราะฉะนั้นเราจึงเสนอแนวทางใหม่นะครับอีสานสองเท่าเส้นทางใหม่ที่เราเรียกว่าเส้นก้าวไกล ภายใต้เส้นก้าวไกลนี้ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ครับเราจะมีรายได้เฉลี่ยต่อหัว หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่าบาทนะครับซึ่งนั่นเท่ากับสองเท่าของรายได้เฉลี่ยต่อหัวเมื่อปีที่แล้ว นี่คือสิ่งที่มีความเป็นไปได้ ถามว่าเราจะทำให้มันเป็นไปได้ได้อย่างไร คำตอบก็คือเราต้องวิเคราะห์สิ่งที่เราเรียกว่าสถานการณ์เศรษฐกิจของภาคอีสานความสำคัญของเศรษฐกิจของทุกสาขาในภาคอีสานผมขอย้ำคำว่าทุกสาขาในภาคอีสานนะครับเพราะว่าเราต้องการเครื่องจักรขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมทุกตัวที่จะขับเคลื่อนให้ภาคอีสานโตไว โตได้และก็โตแบบยั่งยืนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยมาวิเคราะห์กันและเมื่อเรามีการวิเคราะห์ระหว่างสัดส่วนที่เราเรียกว่าสัดส่วนความสำคัญในแกนนอนและอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจในแกนตั้งเราก็พบว่าเครื่องจักรเศรษฐกิจในภาคอีสานนั้นมีอยู่ด้วยกันสี่ลักษณะนะครับลักษณะแรกเราเรียกว่าเป็นเครื่องจักรที่มีความสำคัญมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกษตรไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการค้าส่งค้าปลีกแต่เครื่องจักรสี่เครื่องนี้มีปัญหาครับการเติบโตช้ามากเมื่อสักครู่หมายได้พูดเรื่องเกษตรไปแล้วเราเจอปัญหาไม่ว่าจะเป็นความไม่มั่นคงในที่ดินทำกินปัญหาเรื่องน้ำขาดแคลนน้ำท่วมปัญหาเรื่องราคาผลผลิตตกต่ำไม่แน่นอนและปัญหาเรื่องหนี้สินการเกษตร ถ้าเราจะแก้ภาคเกษตรเราก็ต้องแก้สี่ปัญหานี้ให้มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับส่วนภาคอุตสาหกรรมนั้นเราก็จะต้องมาต่อยอดมูลค่าของภาคเกษตรโดยเฉพาะอย่างยิ่งอุตสาหกรรมทางด้านอาหารและเครื่องดื่มนะครับอุตสาหกรรมทางด้านสมุนไพรและสุขภาพอุตสาหกรรมทางด้าน เศรษฐกิจชีวภาพและก็อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการ พัฒนายานพาหนะไฟฟ้า ในการพัฒนาอุตสาหกรรมของภาคอีสานนั้นเราไม่ได้มองเพียงแต่การตอบโจทย์ตลาดภายในภาคอีสานหรือแม้กระทั่งภายในประเทศไทยนะครับภาคอีสานมีศักยภาพที่จะตอบโจทย์ของประเทศอื่นๆในลุ่มน้ำโขงด้วยเพราะฉะนั้นศักยภาพในด้านอุตสาหกรรมนั้นเป็นไปได้มากในด้านค้าส่งค้าปลีกครับมีศักยภาพมากเช่นกันดูจากอัตราการขยายตัวอาจจะเห็นว่าอยู่ในระดับที่สูงแต่เรากำลังเผชิญปัญหาการเข้ามาของยักษ์ใหญ่นะครับในวงการค้าส่งค้าปลีกเพราะฉะนั้นค้าส่งค้าปลีกที่เป็นรายย่อยกำลังที่จะสูญเสียตลาดสูญเสียส่วนแบ่งไปเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ค้าส่งค้าปลีกนั้น ของรายย่อยนั้นมีความ เข้มแข็งสามารถรับมือกับการเข้ามาของรายใหญ่ได้ในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะเอื้อโอกาสให้กับพี่น้องในชุมชนนะครับสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงในสไลด์นี้คือการศึกษาครับการศึกษาเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากสำหรับการเตรียมคนของเราให้พร้อมที่จะรับมือกับความท้าทายของอนาคตแต่การศึกษาในภาคอีสานอย่างที่เราเห็นที่คุณไหมได้โชว์ให้เราดูได้รับการลงทุนน้อยกว่าที่ควรเพราะฉะนั้นเราจะต้องยกระดับเรื่องการศึกษาของเราให้มีความทั่วถึงเท่าเทียมหลากหลายนะครับและมีคุณภาพที่ทัดเทียมกันและนี่ก็คือสี่เครื่องจักรแรกนะครับที่ผมจะพูดถึงเครื่องจักรต่อไปเราอาจจะเรียกเครื่องจักรนี้ว่าดาวรุ่งครับไม่ว่าจะเป็นภาคการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของศิลปะบันเทิงที่เราเรียกกันว่าซอฟต์พาวเวอร์ภาคอีสานนี่มีพลังในเรื่องนี้มากเลย เรื่องท่องเที่ยวเนี่ยผมเพิ่งไปได้พักอยู่กับพี่น้องที่สีชมพูนะครับ ทั้งสองอันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภัตตาคารท่องเที่ยวหรือว่าศิลปะเนี่ย สิ่งที่มันน่าสนใจที่สุดก็คือการขับเคลื่อนด้วยคนรุ่นใหม่ เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถรักษาเครื่องจักรเหล่านี้ให้เติบโตต่อไป ด้วยอัตราเดิมนะครับ และขยายเพิ่มเติมเรื่องความสำคัญ มากขึ้น สิ่งที่เราจะได้ก็คืออะไรครับ งานและอาชีพของคนรุ่นใหม่ในภาคอีสานนะครับ เช่นเดียวกันกับเรื่องของไฟฟ้าหรือพลังงาน ไฟฟ้าที่พูดนี้ไม่ได้หมายถึงโรงไฟฟ้าใหญ่ๆแบบเดิมนะครับ แต่หมายถึงโรงไฟฟ้าที่ลูกหลานเราเนี่ยเป็นผู้ประกอบการได้ ไม่ว่าจะเป็นโซลาร์เซลล์ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สชีวภาพ นี่คือดาวรุ่งนะครับ ตัวที่สามที่ผมจะพูดถึงก็คือตัวที่จะเข้ามาสนับสนุนครับ การพัฒนาของสองส่วนแรก แก้ไขปัญหากลุ่มที่มีความสำคัญแต่เติบโตช้า ช่วยทำให้กลุ่มดาวรุ่งยังเติบโตต่อไป และขยายความสำคัญเพิ่มขึ้น กลุ่มเหล่านี้มีอะไรบ้างครับ มันมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี การโทรคมนาคม ท่านคงทราบดีว่าอัตราการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตในภาคอีสานนั้นยังมีไม่ถึงครึ่งหนึ่งนะครับ เราต้องขยายสิ่งเหล่านี้นะครับ ประปาสุขาภิบาลในอีสาน ตอนนี้เรามีระบบประปาเข้าถึงได้เพียงหนึ่งในหกของครัวเรือนในภาคอีสานเท่านั้นนะครับ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะเน้นก็คือเรื่องสุขภาพและบริการทางสังคมนะครับ สุขภาพและบริการทางสังคมเนี่ยสำคัญมากเลยสำหรับคุณภาพชีวิตของตัวเราของลูกเรา และที่สำคัญมากๆก็คือของพ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่ของเรา เพราะฉะนั้นการพัฒนาเรื่องสุขภาพและบริการทางสังคมเนี่ยมันจะตอบโจทย์คุณภาพชีวิตของเราไปคู่กันกับ การที่จะสร้างงานครับ ทั้งภาคอีสานถ้าเรามีระบบสุขภาพและบริการสังคมที่ดี มีระบบสวัสดิการที่ดี เราจะสร้างงานได้มากกว่า เจ็ด แสนคนนะครับ โทษครับ เจ็ดหมื่น คนนะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นศักยภาพที่ยิ่งใหญ่มาก สุดท้ายก็คือช้างนั่นแหละนะครับ ที่เราจะต้องปลุกช้างนะครับ ให้มาทำงานให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น เพราะมันคือส่วนบริการพื้นฐาน ไม่ใช่เครื่องจักรหลักแต่ต้องช่วยนะฮะ และอย่างน้อยที่สุดต้องอย่าเป็นอุปสรรคนะครับ เรายังต้องมีภาคอสังหาริมทรัพย์ ภาคการก่อสร้างที่จะสร้างบ้านเพื่อตอบโจทย์คนทุกคนในภาคอีสาน พัฒนาที่อยู่อาศัยเพื่อตอบโจทย์คนทุกคนในภาคอีสาน และทั้งหมดนี้นะครับ เรากำหนดขึ้นมาเป็นเป้าหมายการพัฒนาเศรษฐกิจของภาคอีสาน ซึ่งหากเราทำได้ตามนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออีสานสองเท่า ระดับรายได้การของระดับรายได้เฉลี่ยของภาคอีสานจะเพิ่มขึ้นสองเท่าในระยะเวลา สิบ ปีนะครับและอีสานจะก้าวเข้าไปเป็นเศรษฐกิจรายได้ปานกลางค่อนข้างสูงภายในเวลาเพียงห้าปีนับจากนี้นะครับแต่ทั้งหมดนี้จะยังไม่เกิดขึ้นนะครับทั้งหมดนี้จะยังไม่สามารถทำให้สำเร็จผลได้ถ้าเราไม่มีการกระจายอำนาจครับ การกระจายอำนาจเนี่ยจะเป็นตัวตอบโจทย์สำคัญไม่ว่าจะเป็นประเด็นในเรื่องการเกษตรอย่างเช่นที่เราได้คุยไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำเรื่องที่นาเรื่องหนี้นะครับหรือเรื่องตลาดเราจำเป็นต้องให้ความสำคัญกับท้องถิ่นในการที่จะเข้ามาช่วยเหลือในการที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาของพี่น้องในแต่ละท้องถิ่นเพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องกลับหัวช้างนะครับจากที่รัฐรวมศูนย์อยู่ที่ส่วนกลางมาเป็นอำนาจและงบประมาณที่อยู่ที่ท้องถิ่นเพราะฉะนั้นพรรคก้าวไกลจึงมีข้อเสนอที่จะเปลี่ยนระบบงบประมาณให้เป็นระบบงบประมาณที่เอื้อต่อการกระจายอำนาจ ร้อยละยี่สิบที่เราได้อยู่ทุกวันนี้จากรายได้ของรัฐนะครับจะต้องเปลี่ยนไปเป็นร้อยละสี่สิบภายในเวลาห้าปีนับจากนี้เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่มีความสำคัญอย่างมากและส่วนสุดท้ายที่มีความสำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือระบบสวัสดิการถ้วนหน้าครับไม่ว่าเราจะก้าวไปข้างหน้าอย่างไรก็ตามไม่ว่าเราจะมีกองกลางมีระบบ งบประมาณที่ดีอย่างไรก็ตามสุดท้ายทุกสิ่งทุกอย่างมีความผันผวนได้ไม่ว่าจะเป็นระดับประเทศระดับภาคหรือระดับชีวิตของคนแต่ละคนเพราะฉะนั้นสวัสดิการถ้วนหน้าคือสิ่งที่จะเป็นหลักประกันให้ทุกๆคนมั่นใจได้ว่าอย่างน้อยที่สุดเขาจะเดินไปพร้อมๆกับคนอื่นได้พรรคก้าวไกลจึงมีการเสนอระบบสวัสดิการถ้วนหน้าตั้งแต่เด็กเล็ก เด็กโตและผู้สูงอายุรวมถึงแรงงานนอกระบบย้ำว่าเป็นสวัสดิการถ้วนหน้าและถ้าเป็นไปตามข้อเสนอนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความยากจนจะลดลงภายในระยะเวลาห้าปีความยากจนจะลดลงเหลือเพียงประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ถ้าทั้งสามสิ่งนี้มารวมกันสามสิ่งนี้มารวมกัน แนวทางอีสานสองเท่าระบบงบประมาณที่กลับหัวมาสู่ท้องถิ่นและระบบสวัสดิการที่ถ้วนหน้าเพื่อรองรับความผันผวนในชีวิตของคนทุกคนสามสิ่งนี้จะทำให้อีสานพัฒนาไปยกระดับรายได้เท่าเทียมกับภาคอื่นๆคนจนจะลดลงและหมดไปในภาคอีสานเพราะฉะนั้นนี่คือแนวทางที่ในเพลงเขาบอกว่าเส้นทางที่เราขีดเองนี่คือเส้นทางที่เราจะขีดค่าคำสาปการพัฒนาในภาคอีสานให้หมดไปและเส้นทางนี้คือเส้นทางที่จะพาเราเท่าเทียมกันอย่างแท้จริง
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ